ค่ะก็ปลูกในวันที่ 4 มกราคม 2568 นะคะ รอติดตามดูนะคะ ก็พื้นที่แปลงน่าจะประมาณอยู่ที่เกือบ 6 เมตรนะคะ แม่หมูฟาร์มสุขสวัสดีค่ะ วันนี้แม่หมูพามาปลูกต้นหอมเลยนะคะ อันนี้คือต้นหอมเลยที่แม่หมูปลูกจากต้นที่แห้งแล้งเหมือนจะตายลำต้นเรียวเล็กเท่าไม้จิ้มฟันนะคะ เรียวเล็กเท่าไม้จิ้มฟันเนาะ ก็ฟื้นบำรุงได้ขนาดนี้ก็ถือว่าดีแล้วนะคะ บางต้นก็มี 5ต้นแล้วนะคะ จากต้นหนึ่งนะคะ บางต้นก็มี2บางต้นก็มี5มี6นะคะ ก็แตกต่างกันไปเนาะ บางต้นก็3นะคะ3แล้วก็พร้อมที่จะแตกเป็น4นะคะ บางต้นก็มี5มี6ไปนะคะ บางต้นก็ยังเล็กๆอยู่นะคะ ก็ขณะนี้ก็กำลังเริ่มแตกกองามแล้วนะคะ ก็อดใจรอก่อนนะคะ วันนี้จะพามาปลูกหอมค่ะ หอมต้นเล็กๆเนี่ยนะคะ เพราะว่าแม่หมูปลูกเบียดเสียดและแออัดกันเกินไปนะคะ ก็เช่นเดียวกันกับแปลงนี้นะคะ ก็เบียดกันเกินไปนะคะ ก็มาดูระยะห่างค่ะ สำหรับแม่หมูแล้วคือระยะห่างที่เราปลูกก็ควรจะไม่มีต้นนี้นะคะ ต้องถอนต้นนี้ออกไปเลย ไม่ต้องมีนะคะ ความเป็นจริงแล้วคือตอนนั้นแม่หมูปลูกก็คือ พื้นที่มันจำกัดนะคะ ไม่มีแปลงที่จะลงนะคะ ก็ต้นหอมของเราตอนที่ปลูกไม่ใช่แบบนี้นะคะนี่เล็กกว่านี้อีกนะคะ เล็กกว่านี้อีกนะคะลำต้นเล็กกว่านี้นะคะ เล็กกว่าใบนี้อีกนะคะ ตอนที่แม่หมูปลูกนะคะแรกๆเนาะเขาก็ฟื้นตัวขึ้นมาได้แล้วก็ใหญ่ขนาดนี้เลยนะคะกำลังสวยสวยกำลังงามเลยนะคะ วันนี้จะทำการปลูกหอมนะคะ แม่หมูก็เตรียมแปลงไว้เรียบร้อยแล้วนะคะสำหรับต้นหอมที่จะใช้ก็จะมีทั้งต้นเล็กต้นใหญ่นะคะ แต่หอมที่ส่งให้ลูกค้าจะไม่ใช่เล็กขนาดนี้นะคะ นี่ค่ะ ที่แม่หมูจะปลูกก็จะมีทั้งเล็กทั้งใหญ่นะคะ จะทำการตัดรากนะคะ ตัดราก ตัดใบนะคะ ประมาณนี้นะคะนี่คือต้นหอมที่จะปลูกในวันนี้นะคะ ส่วนนี้ก็เป็นฟางนะคะ ที่ไปนำมาจากหน้าคอกควายเมื่อกี้นะคะ นี่ค่ะ แปลงที่เตรียมไว้แล้วนะคะ ก็เป็นแปลงเก่านะคะทำการพรวนดินนะคะ แปลงเก่าแม่หมูทำการพรวนดินแล้วก็ รดด้วย ไตรโคเดอร์มานะคะ เพราะว่าจะ ป้องกันรากเน่านะคะสำหรับใครที่ไม่มีก็ไม่รดก็ได้นะคะ ก็ นี่ก็เป็นครั้งแรกของแม่หมูนะคะ ที่ใช้ ไตรโคเดอร์มานะคะ มารดก่อนนะคะ ก่อนที่จะปลูกนะคะ เพราะว่า ก็อยากจะป้องกันอาการรากเน่าในต้นหอมของเรานะคะ ป้องกันไว้ก็ดีนะคะ จะได้ไม่เกิด โรครากเน่านะคะ เดี๋ยวแม่หมูจะทำการ เอาเฟืองปกด้านหน้าก่อนนะคะ เอา ฟางนะคะ เฟืองฟางข้าวนะคะ มาปกคลุมด้านหน้าของแปลงก่อนนะคะ ก็จะมีทั้งฟางผสมกับใบไผ่นะคะ เพราะว่าอยู่หน้าคอกควาย จะมีใบไผ่มีต้นไผ่ อยู่ตรงนั้นด้วยนะคะ เป็น ฟางที่ น้องควายกินเหลือนะคะ ในหน้านี้ก็จะมีแต่ความแห้งแล้งนะคะ ถ้าใครมีฟางก็คือจะดีมากๆเลยนะคะ มันก็ชุ่มชื้นอยู่แล้ว เพราะว่าเมื่อวานพรวนดินเสร็จก็รดด้วย ไตรโคเดอร์มาผสมน้ำนะคะ ก็จะทำการรดอีกนิดหน่อยนะคะ นิดหนึ่งก็พอนะคะ เพราะว่าแม่หมูได้ทำการรดไว้แล้วนะคะ ตั้งแต่เมื่อวานตอนเย็น ไตรโคเดอร์มานะคะ ก็คือเชื้อราดีใช่ไหมคะ ป้องกันการเกิดเชื้อรา ป้องกันการเกิดรากเน่านะคะ ก็แม่หมู ใจร้อนนะคะ ถ้าเป็นไปได้ก็เอามาลดตอนที่เราคลุมฟางเสร็จนะคะ แต่นี่แม่หมูกะว่าจะ ลดทั้งตอนก่อนคลุมฟางแล้วก็หลังคลุมฟางนะคะ แต่ว่า หลังจากคลุมฟางก็ไม่ได้นำไตรโคเดอร์มามาใส่ให้เขาอีกนะคะ ก็เอาแค่นี้ละค่ะ ถ้าเป็นไปได้ก็ลดตอนที่คลุมฟางนะคะ ฟางจะได้ไม่มีเชื้อราเช่นกันนะคะ นี่ค่ะ ก็เตรียมต้นหอมสำหรับปลูกนะคะ จะต้นไม่ใหญ่นะคะ แต่หอมที่จะส่งให้ลูกค้าจะ มีแต่ต้นสวยๆนะคะ จะคัดสวยๆทั้งนั้นนะคะ แต่หอมที่แม่หมูจะปลูกเองก็จะเป็นต้นเล็กๆแบบนี้นะคะ ก็จะปลูกลงไปไม่ลึกนะคะ ปลูกลงไปประมาณนี้นะคะ ทำการเกษตรไม่มีสูตรตายตัวนะคะ ใครถนัดแบบไหนก็ทำนะคะ ใครทำแบบไหนแล้วสวยแล้วงามก็ทำเลยนะคะ เราก็ทำการจัดวางนะคะ จัดระเบียบก่อนปลูกจะได้ง่ายๆนะคะ เวลาจะปลูกก็จับปลูกได้เลยค่ะ ปลูกตอนกลางวันก็ได้ ปลูกตอนเย็นก็ได้นะคะ อันนี้แม่หมูปลูกในตอนเช้านะคะ เราจะปลูกช่วงเย็นก็ดีนะคะ ช่วงเช้าก็ได้ ช่วงกลางวันก็ได้นะคะ ก็ไม่มีผลนะคะ ต้นหอมเลยก็ไม่ตายง่ายๆนะคะ ค่ะ เสร็จเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะคะ รอติดตามกันนะคะว่าจะสวยไหมนะคะ ก็พื้นที่แปลงน่าจะประมาณอยู่ที่เกือบ 6 เมตรนะคะ 6 เมตร แล้วก็จะปลูกในระยะห่าง 1 คืบมือนะคะ <laughs> ประมาณนี้เนาะ เนี่ยค่ะ เดี๋ยวแปลงนี้ก็จะทำการพรวนดินนะคะ ปลูกในส่วนที่เหลือเนาะ เหลืออีกนิดๆหน่อยๆนะคะ เพราะว่ามันไม่สวยนะคะ ในส่วนนี้จะเป็นต้นเล็กๆนะคะ ที่เลือกไว้นะคะ ค่ะ ก็ปลูกในวันที่ 4 มกราคม 2568 นะคะ รอติดตามดูนะคะ ว่าจะสวยงามขนาดไหนเนาะ ถ้าระยะเวลาผ่านไป 1 เดือน เดี๋ยวแม่หมูจะมาอัปเดตให้ดูนะคะ ขอบคุณทุกการติดตามรับชมมากๆเลยค่ะ